ครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ สำหรับผู้ปกครอง โรงเรียนวัดธรรมาราม และก็ โรงเรียนบ้านลูกเดือน ที่ผมดูแลอยู่นะครับ ซึ่ง ก็ได้รับมอบหมาย นอกจากเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธรรมาราม ก็ยัง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลูกเดือนอีกตำแหน่งนะครับ ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายมานะครับ ก็ ขึ้นปีใหม่ก็ได้การเลย นะครับ เชื้อไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับโรคโควิด มารอบใหม่อีกนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ เราก็ไม่ต้องเที่ยวโทษใครกันว่าคนนั้นเอาเชื้อมาคนนี้เอาเชื้อมา อยากให้พวกเรา save ตัวเอง ใครจะเอามาก็ไม่สนใจถ้าเรา save ตัวเองเป็นรู้จักระมัดระวังตัว เป็น ก็โอเคนะครับก็มันทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ออกจากบ้านก็มีแมสมีอะไรป้องกัน กันนะครับ มีวิธีรักษามีวิธีป้องกันต่างๆที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาแนะนำมานะครับยิ่งตอนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับโรงเรียนก็ ปิด ตาม ตามคำแนะนำจาก จังหวัดมานะครับ ก็หลายคนก็ได้ติดตามข่าวไปแล้วนะครับโรงเรียน วัดธรรมารามโรงเรียนบ้านลูกแดงก็สั่งให้หยุดเรียน นะครับ ตั้งแต่วันที่ห้า ถึงสิบแปดมกราคม หกสี่เนี่ยนะครับ ซึ่ง การการที่ ลูกหลานของท่าน หยุดเรียน ก็ใช่ว่าการหาความรู้หรือการส่งต่อความรู้ของครู ซึ่งมีหน้าที่สอนนักเรียนสอนลูกหลานของท่าน ก็ใช่ว่าจะหยุดตามนะครับ เราก็ต้องค้นหาวิธีตามต่างๆที่หลากหลายที่ทำยังไงที่ส่งความรู้ ผ่านไปยัง นักเรียนของเราที่เรารับผิดชอบเนี่ย ให้ได้มากที่สุดถึงไม่เต็มที่นะครับถึงไม่เต็มที่สำหรับปี ปีนี้เราก็อย่างที่รู้กันการเรียนการสอนก็ไม่ได้เต็มที่วันหยุดก็เยอะ นะครับสอนเสริมสอนชดเชยก็แล้ว ก็ยังไม่เต็มที่นะครับแต่ยังไงยังไงลูกหลานเรา ก็ต้องได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์เพื่อ เอาไปดำรงชีวิตต่อไปนะครับใช้ชีวิตในสังคมไม่ได้มากขึ้น นะครับ ก็ ครูทั้งสองโรงเรียนวิชาการก็ คุยกันประชุมกัน นะครับว่า จะทำยังไง ที่จะให้นักเรียนที่อยู่ที่บ้าน ได้ บทเรียนได้ความรู้ถึงว่า ไม่ได้ทุกวิชาเต็มที่อย่างน้อยก็ได้ไปบ้างก็ยังดี นะครับ ทางโดยส่วนใหญ่ถ้าโรงเรียนที่พร้อม เป็นชุมชนเมืองผู้ปกครองพร้อมมีอุปกรณ์พร้อมก็จะเรียนกันทางออนไลน์ นะครับทางออนไลน์ แต่สภาพของโรงเรียนบ้านลูกเดือนโรงเรียนวัดธรรมาราม ของเราเนี่ย มันพร้อมอยู่ไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่พร้อมจะเรียนแบบออนไลน์ ซึ่งทางโรงเรียนความพร้อมของโรงเรียนก็ ไม่พร้อมถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทีนี้ก็จัด หลากหลายเพราะฉะนั้นให้พี่น้องนะครับผู้ปกครอง ยึดครูประจำชั้นเป็นหลักนะครับตอนนี้ลืมลืมครูประจำวิชาไป นะครับ มีอะไรให้ปรึกษาครูประจำชั้นนะครับ ใบงงใบงานใช้วิธี แบบโบราณนะครับ ทำยังไงก็ได้ นะครับให้ให้ลูกหลานเราเนี่ยได้ความรู้บ้างนะครับอย่าไปคิดฟิกว่าจะต้องได้ทุกวิชา เช่นวิชาพละศึกษา เราอาจจะได้แค่ทฤษฎี นะครับ ที่ครูครูที่รับผิดชอบวิชาศึกษาพละศึกษา ส่งใบงานให้ นะครับแต่ว่าทางภาคปฏิบัติ เราอาจจะรวมกลุ่มกันไม่ได้นะครับเป็นเป็นเป็นข้อห้ามที่ต้องเซฟตัวเองกันนะครับ เพราะฉะนั้นให้ผู้ปกครองเข้าใจด้วยนะครับเดี๋ยว หลังจากนี้ก็ ครูประจำชั้นก็จะประสานนะครับบางคนก็อาจจะให้งาน ให้งานไปทาง ไลน์หรือให้งานไปกับใบงานก็ให้ติดตามตรงนั้นด้วยนะครับให้ติดตามตรงนั้นด้วย เราไม่ต้องวิตกกังวลอะไรหรอกนะครับว่าลูกหลานเราเนี่ยจะทำข้อสอบไม่ได้ นะครับ ยังไงเสียพอโรงเรียนเข้าสู่โหมดปกติ นะครับครูก็จะสอน ซ่อมสอนเสริม เอากันให้ได้แหละครับเราก็ต้องปรับตัวให้อยู่ได้ในภาวะที่โลกมันเปลี่ยนแปลงนะครับ เราจะยึดแบบเดิมๆไม่ได้นะครับ เราก็ปรับไปตามสถานการณ์โควิดมามาโรงเรียนไม่ได้ เราก็มีวิธีการสอนนะครับเดี๋ยวครูก็คิดวิธีการว่าทำยังไง จะส่งความรู้ไปให้นักเรียน นะครับเพราะฉะนั้นอยาก สิ่งที่สำคัญตรง ช่วงนี้นะครับ ก็คือผู้ปกครองนะครับผู้ปกครอง ต้อง พยายามประสาน นะครับประสานกับครูประจำชั้นนะครับครูประจำชั้นซึ่งซึ่งผมก็คาดหวังไว้ว่าทุกคนก็คงจะมี ช่องทางติดต่อนะกับครูประจำชั้น ของของลูกๆหลานๆเรา นะครับ ว่าจะทำยังไงบ้างนะครับจะทำยังไงบ้างอาจจะทางแอปไลน์ ทาง Messenger ของ Facebook นะครับ หรือว่าทางโทรศัพท์ หรือถ้ายังไงเสียก็ มาติดต่อโดยตรงที่โรงเรียนอยากจะบอกพวกเรานะครับทุกคนพี่น้องทุกคนว่า นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนแต่ว่าบุคลากรคุณครู นะครับ ยังปฏิบัติหน้าที่มาวางแผนกันทำยังไงให้ลูกศิษย์ ได้ความรู้บ้างนะครับในภาวะตรงนี้ นะครับในภาวะสิบสี่วันนี้ที่ที่หยุด นะครับอยู่โรงเรียนอยู่นะครับอยู่โรงเรียนอยู่ อาจจะมีไปธุระนิดๆหน่อยๆบ้าง นะครับแต่ก็ยังปฏิบัติงานปกตินะครับ ปฏิบัติงานปกติทุกโรงเรียนทั้งทั้งทั้งบ้านลูกเรือนทั้งวัดธรรมราม ถ้ามีธุระอะไร หรือว่าสงสัย ก็ก็เข้ามาได้นะครับเข้ามาได้แต่ว่าอยากจะขอให้พี่น้องเรา save ตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับที่โรงเรียนมีเจลมีอะไรก็ล้างมือ นะครับมีผ้าคาดจมูกคาดปาก นะครับเพื่อ save ตัวเองนะครับเราไม่ต้องโทษใครว่าใครเอา เชื้อมาติดเราถึงโทษก็ไม่มีประโยชน์นะครับ สู้เราป้องกันตัวเองอย่าให้มันแพร่มาที่เรา มาตรฐานกว่านะครับ มาตรฐานกว่า เพราะฉะนั้น มาได้นะครับโรงเรียนมาได้มีมีครูมีเจ้าหน้าที่อยู่อยู่ตลอดนะครับโรงเรียน บุคลากรนี่ ไม่ได้หยุด นะไม่ได้หยุด ตามนักเรียนนะครับนักเรียนแค่ก็ให้หยุด เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อเองเพราะเราก็ไม่รู้ว่า นักเรียนเยอะๆจะไปสัมผัสกับผู้ปกครองสัมผัสญาติพี่น้องคนไหนบ้างช่วงปีใหม่ก็ไปมาหาสู่กันตามประเพณีไทย นะครับ ก็คนที่เอามาก็ใจรู้นี่ว่าตัวเองติดเชื้อมานะครับเราจะไปโทษใครก็ไม่ได้เพราะไม่มีใครเขาอยากจะติดกันหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็เราใช้วิธีป้องกัน นะครับ ก็ ตรงนี้โรงเรียนปิดด้วยเหตุพิเศษนะครับเหตุพิเศษ เพื่อเพื่อเพื่อสกัดหรือป้องกันการแพร่กระจาย นะครับของเชื้อโควิดนี้แหละนะครับ ก็อยากจะให้ พี่น้องเราเข้าใจกัน ตรงกันนะครับตรงกันก็อยากย้ำอีกทีนึงว่า ตอนนี้เนี่ย โรงเรียนเนี่ยสั่งปิดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยเฉพาะของวัดถ้ำโรงเรียนบ้านลูกเดือนสองโรงนี่ จะเริ่มปิดตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ห้าถึงวันที่สิบแปดก็คือวันจันทร์นะครับมกราคม นะครับ ปิดแน่นอนไม่ต้องถามว่าปิดแน่หรือไม่นะครับเพราะว่าคนการตีให้ปิดก็นั่งคุยอยู่แล้วนะครับเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดทั้งสองโรงเรียนสามารถสั่งปิดโรงเรียนได้ โดย ใช้นำได้รับมอบหมายมีอำนาจตามกฎหมายนะครับไม่ต้องถามแล้วว่าปิดแน่นอนหรือไม่ปิดแน่นอนนะครับเพราะคนพูดเป็นคนที่มีอำนาจปิดโรงเรียนได้ นะครับให้พี่น้องเข้าใจกัน ทีนี้ สิ่งที่ ผมทำคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันเพราะเราไม่สามารถที่ประชุม ตามปกติได้คนเยอะๆนะครับ คนเยอะๆ เดี๋ยวเวลา หลังวันที่สิบแปดนะครับก็คือวันที่สิบเก้ามาเรียนปกติ หรือถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็จะให้ ชี้แจงผ่าน อย่างวัดธรรมรามเนี่ยมีไลน์ไลน์กลุ่มชั้นเรียนก็ให้คุณครูประจำชั้นสื่อสารผ่านกันไป นะครับแล้วก็อยากจะให้พี่น้อง พวกเรา นะครับกระจายข่าวบอกกันต่อๆกันไป นะครับที่มีลูกหลานอยู่ที่วัดธรรมรามหรือลูกเดือนนะครับเนี่ยกระจายข่าวเนี้ยให้ถูกต้องเพราะบางคนก็ไม่ได้ใช้ไลน์นะไม่ได้ใช้ไลน์บางคนก็อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีโทรศัพท์ นะครับบางคนก็มีโทรศัพท์แต่ว่าไม่ได้ ใช้อินเทอร์เน็ต นะครับก็อยากให้พวกเราก็ถือว่ารับผิดชอบร่วมกัน กระจายข่าวบอกกล่าวกันให้รู้เรื่องกัน นะครับให้รู้เรื่องกัน เพราะฉะนั้นโรงเรียนวัดถ้ำวรารามกับโรงเรียนบ้านลูกเดือนเนี่ย เวลาเปิดปิดโรงเรียนสั่งการอะไรต่างๆจะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันเพราะว่าใช้ผู้บริหารคนเดียวกันนะครับเป็นผู้อำนวยการคนเดียวกันเพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆจะใกล้เคียงกันยกเว้นจำนวนนักเรียนเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าโรงเรียนวัดธรรมรามเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับเปิดตั้งแต่อนุบาลถึงม สาม ของบ้านลูกเดือนนี่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก นะครับก็มีเด็กสามสี่สิบคน นะครับ แค่ตั้งแต่อนุบาลถึงป หก ก็มีแค่ขนาด นะครับขนาดจำนวนนักเรียนเท่านั้นที่แตกต่างแต่นโยบายต่างๆงานทำปริมาณงานต่างๆต้องทำเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกัน นะครับงานต่างๆที่สั่งจากวัดถ้ำสั่งจากลูกเดือนนี่ก็คืออันเดียวกัน นะครับอันเดียวกันเหมือนกันคล้ายกันเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องประยุกต์ อะไรมากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเคย เข้าไปเห็นใน ในเพจหรือใน เฟซบุ๊ก ของวัดถ้ำประกาศปิดโรงเรียน ก็ดูถ้าเขาไม่เขียนว่าวัดถ้ำวรารามเฉพาะ นะครับก็หมายถึงว่าให้เป็นของลูกเดือนด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ก็ของบ้านลูกเดือนก็มีเพจโรงเรียนนะครับเขาจะลงนะครับคุณครูที่รับผิดชอบหรือเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเขาจะลงให้รู้เพราะฉะนั้นคนที่เล่นเพจ เฟซบุ๊กเพจต่างๆนะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามข่าวคราวดูด้วยนะครับในนั้นนะครับ ก็ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะ สื่อสารว่าไม่ต้องกังวล นะครับผู้ปกครองไม่ต้องกังวลเรื่องลูกหลานยังไม่ได้เรียนนะครับเดี๋ยวครูจะติดตามไปแต่ว่าอยากที่อยากจะบอกก็คือให้ยึดคุณครูประจำชั้นของแต่ละชั้นเป็นหลักนะครับ ปกติมีครูประจำวิชานะครับของโดยเฉพาะของวัดถ้ำนี่มีครูประจำวิชาเดี๋ยวผู้ปกครองกังวลอยู่อีกว่าวิชานี้เดี๋ยวลูกไม่ได้เรียนหลานไม่เรียนไม่เป็นไรนะครับเปิดเราว่ากันใหม่นะครับเรามีวิธีการสอนที่หลากหลาย ปรับ ตามเหตุการณ์นะครับ คนที่สามารถสื่อสารเรียนออนไลน์ได้ก็ไปออนไลน์ คนที่เรียนออนไลน์ไม่ได้ก็ใช้ใบงาน นะครับไม่เห็นมีปัญหา สำคัญคืออยากให้ผู้ปกครองเนี่ย ติดตามดูนะครับว่าใบงานเนี่ย ลูกเราเนี่ยหลานเราเนี่ยได้ทำไหม ตามที่ครูส่งใบงานไปให้ ส่งวันไหนส่งวิธีไหนให้ประสานกับกับคุณครูประจำชั้นเลยนะคุณครูประจำชั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหา ปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่าตรงนี้ก็คือแพร่กระจายของเชื้อโควิด ก็อยากให้ พี่น้องเรา พี่น้องทุกคนเนี่ย save ตัวเองนะครับ save ตัวเอง จริงตอนนี้เขาว่าถ้าข้ามเขตออกนอกพื้นที่ก็หมายถึง ข้ามเขตจังหวัดนะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรนะครับไม่ควรโดยเฉพาะพวกที่มาจากเขตที่เขาประกาศเป็นสีแดงสีไอ้ควบคุมสูงอะไรพวกเนี้ยต้องกักตัวอะไรก็แจ้งเจ้าหน้าที่ ท้องถิ่นนะครับผู้ใหญ่ผู้ช่วย นะครับ ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ถ้าเขาให้กักตัวก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาไม่ได้จับเราขังคุกขังตาราง เราก็อยู่สบายสบายทีนี้ถ้าคน เล่นโซเชียลเป็น เหมือนผมอย่างนี้ เอาผมมาขังไว้คนเดียวสักสองเดือนผมจะมีปัญหามีข้าวกินนะครับผมสามารถพูดคุยกับคนไปได้ทั่วโลก นะครับ ก็เขี่ยมันทั้งวันให้มีไฟฟ้าก็แล้วกัน นะครับ ก็ สำหรับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นพบปะ เป็นครั้งแรกของปีใหม่แล้วกันนะครับเป็นของปีใหม่กันแล้วกัน แล้วก็อยากฝากว่าให้ ผู้ปกครองเนี่ยยึดครูประจำชั้นเป็นหลักนะครับมีอะไรก็ประสานงานทั้งของลูกเดือนบ้านลูกเดือนทั้งของวัดธรรมาราม นะครับ คุย นะครับให้พูดคุยแล้วก็ save ตัวเองกันแล้วก็ไม่ต้องไปเที่ยวโทษใครว่าเอาเชื้อมานะครับช่างมันเพราะเราไปโทษก็ใช้ได้อะไรเพิ่มเราไม่ใช่ได้ตังค์เพิ่ม นะครับสู้เรา save ตัวเองกันดีกว่านะครับวิธี save ตัวเอง บางคนก็ซดน้ำร้อนๆอย่าลืมนะครับกินของเผ็ด อ่า ก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้เหมือนกันนะเชื้อหวัดเชื้ออะไร เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ากินของเผ็ดแล้วมันเผ็ดแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับนั่นแหละคือตัวสกัดยับยั้งได้เหมือนกันนะเรากินลูกเผ็ดเยอะๆกินพริกเยอะๆนะครับกินน้ำร้อนอย่างนี้นะครับซดน้ำขิงอย่างนี้ นะครับ อ่าก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปต่อ นะครับทำคลิปต่อแจ้งข่าวให้พี่น้อง ผู้ปกครอง กันทุกคนนะครับ ก็คือหวังว่าไม่ต้องกังวลนะนะอยากไม่ต้องอยากกังวล นะครับอยากกังวลเรื่องตรงนี้เรารู้จัก save ตัวเองเรื่องไอ้การเรียนการสอนก็เหมือนกันเดี๋ยวคุณครูก็ ทำเท่าที่บริบทที่จะทำได้นะครับ สภาพที่จะทำได้ นะครับเหมือนเหมือนกันทั้งประเทศแหละนะครับก็ขอให้พี่น้องก็มีความโชคดี ในปีใหม่นะครับผมไม่มีความศักดิ์สิทธิ์พอที่จะอวยพรให้ถูกหวยถูกเบอร์แต่ถ้าเคยจะถูกก็ช่วยไม่ได้นะครับสวัสดีครับ